สวัสดีครับวันนี้อ้าว เปิดให้มันครบทุกรุ่นไปวันนี้เป็นเชฟโรเลตนะครับปีไหนเนาะ
17พี่17ไปปลาย 18
ปี 17เชฟโรเลตนะครับเป็นโคโลราโดเนาะ
ครับ
วันนี้เรามาลองเชฟโรเลต กับ ตัว 3in1 นะครับมีบอกโวลต์ท้ายรางนะครับ ยูเทิร์นครับยูเทิร์น ตอนนี้ผมเปิด คันเร่งไว้ที่ สปอร์ต3ส่วนด้านล่าง ระดับ9นะครับ เราขอเพิ่มคันเร่งนิดนึงหยุดครับเป็น5แล้วเอาไป สปอร์ต5ช้าๆนะครับเดี๋ยวล้อฟรี มันจะออกตัวเร็วมากเลย พี่เขาขับรถสุภาพหน่อยค่อยยังชั่วหน่อยคันเมื่อเช้ามือทาบอกแทบไม่ทัน <laughs> เจ้าคนขับนะผมไม่ได้ทาบผมนั่งเฉยๆ
อ่า
<laughs> นะเขาขับเองเขาเอามือทาบอก <laughs> ว่าทาบเงี้ยแล้วก็โอ้โห
ปกติ รอบมันจะไม่เกิน2,000นะครับตอนนี้มันขึ้นมาที่ประมาณ2,500
รอบบวกขึ้นไปถึง 2,500 เดิมๆ
อ่า
2,000
ใช่
แล้วอารมณ์เป็นไงดึงไหม
ก็ดึงขึ้นแล้วก็เวลาเรา เหยียบคันเร่งเนี่ยคือมันไม่รอรอบอ่ะพี่คือมันดึงเลยอ่ะ เหยียบแล้วมันมาเลยอ่ะ
ครับมันเป็นสองแรงแข็งขยันครับพี่
อ่า
คันเร่งเนี่ยทำให้มาไวส่วนด้านล่างเนี่ยมันไปเพิ่มม้าให้เรามีแรงดึงมากขึ้น
อืม
สองแรงบวก ดังนั้นเนี่ยฝนตก <laughs> อันนี้ฝนตกนิดนึง
<laughs> ฝนตก
ลองเร็วๆไม่ได้ครับพี่ <laughs> ขออภัยแต่ไม่เป็นไรเราถามความรู้สึกของคนขับจริงนะครับ
ครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นคันแรกของ 3in1 ของผมเหมือนกัน
ครับ
นะครับยินดีครับเพราะว่า ตอนนี้เราลองเปิดด้านล่างโหมดสูงๆแล้วตอนนี้อยู่ที่โหมด9นะเดี๋ยว ถ้าเจอที่แห้งๆเดี๋ยวขออนุญาตลองโหมดสูงกว่านี้นะครับ ว่ารถอายุพอสมควรแล้วจะรับแรงดันได้สักเท่าไหร่ แต่สงสัยมี แนวโน้มว่าเราจะลองไม่ได้ยาว <laughs> ข้างหน้าก็ตกยาวๆกันไปเลย ดังนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยว ต้องยกภาระนี้ให้พี่เขาต่อไป แห้งๆทำคลิปให้ผมหน่อยผมอยากรู้ <laughs>
รู้เรื่องนะพี่
รู้เรื่องแล้วเนาะ
อันนี้รู้เรื่อง
รู้เรื่องกลับบ้านเรา ได้เดี๋ยวมีโอกาสลองใหม่
ครับผมเห็นผลอยู่
นะครับ เห็นผล ครับ คุ้มไหมราคานี้
มากคุ้มมากอะพี่
<laughs> ครับ
คือ จ่ายราคานี้แต่ว่า ได้ เหมือนได้รถใหม่อ่ะ
อ้าวเหมือนได้รถใหม่
เหมือน เมื่อก่อนนี้เหยียบคือมันจะรอรอบหน่อยๆคือมันจะรอก่อนต้องสับเกียร์อย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเลยคือเหยียบแล้วมันมาเลยมันดึงเลย
ครับ ครับ แล้วพี่ลองคานช้าๆให้ผมดูหน่อย ว่ามีอาการกระเด้ากระเด้งกระดอนไหม
ครับ